ชุมทางดาวทอง
ไอ ดี สองสาม น้องกะทิวิลาสินีคูณขุนทดเด็กที่สุดในการประกวดแต่ความสามารถรอบด้านเห็นเธอกันไปแล้วใช่ไหมว่าเจ๋งแค่ไหนผู้ใหญ่ยังตกรอบรอบนี้เธอจะร้องได้ดีแค่ไหนไปดูกันเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ฝึกร้องเพลงอะไรมาสำหรับรอบรองชนะเลิศคะ
เพลงสามปีบ่ตอบแชทค่ะ มื้อนี้หนูมีแนวมาเว้าให้ฟัง เป็นเรื่องราวความหลังที่ยังฝังใจ มันเกิดขึ้นตอนที่หนูยังเรียนม.ปลาย เป็นสิ่งที่หนูจำได้บ่เคยลืม มื้อนั้นหนูแอดเฟซบุ๊กผู้บ่าวอันหนึ่งไป บ่บอกดอกว่าเป็นไผให้เจ้าหูเอง เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาเข่งเข่ง หนูนั่งจอบนั่งเล่งว่าเขาสิรับแอดบอ แล้วเขาก็รับแอดหนูมาดีใจแท้หนอ หนูเลยทักแชทไปเนาะว่าเฮ็ดหยังอยู่ เขาก็เลยตอบมาว่ากินเขาอยู่ ให้อดใจรอสักครู่กินเขาแล้วสิแชทกลับ อีฉันก็รอรอรอจนมาหอดมือนี้ เป็นเวลาสามปีเห็นจะได้ ป่านนี้อายคือสิอ้วนเป็นควายอายคือสิใหญ่คือสา คันอายสิกินข้าวโดนป่านนี้ เฮ็ดหน้าจักทงจังสิพอละอายน้องถ้าจะเจ้าจนโทรศัพท์น้องห่างป่านนี้ อีฉันก็รอรอรอจนมาหอดมือนี้ เป็นเวลาสามปีเห็นจะได้ ป่านนี้อายคือสิอ้วนเป็นควายอายคือสิใหญ่คือสาง คันอายสิกินข้าวโดนป่านนี้ เฮ็ดหน้าจักทงจังสิพอละอายน้องถ้าจะเจ้าจนโทรศัพท์น้องห่างป่านนี้ คงสิท้องแตกตา คันอายได้ฟังเพลงนี้แล้วคันมันกินข้าวแล้วก็แชทหาน้องแน่เด้อ
โดนมาก น้องกะทิร้องสามปีบ่ตอบแชทได้มันมากท่านคณะกรรมการครับผมเป็นยังไงบ้างเราถามพี่อนนท์ครับ
สำหรับน้องกะทินะครับถือว่าลงตัวทุกอย่างพอดีร้องพอดีแสดงพอดีขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เอค่ะ
พี่เอครับ
น้องเล็กที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมาก็อาจจะมีแกว่งๆบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมถือว่าเก่งมากนะครับเหมือนเวอร์ชันของคะแนนแต่เหมือนผมฟังคะแนนตอนเด็กร้องนะครับชอบมากขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะฮะเก่งเกินตัวและอายุจริงๆครับขอให้ได้ เข้ารอบลึกๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้
เจ๋งมากหวังว่าพี่จะเจอน้องรอบต่อไปครับ
เอาใจช่วยนะคะด้านนี้ค่ะ
เป็นการเลือกเพลงที่ถูกต้องกับตัวเองมากครับใช่น้องเลยครับน่ารักครับชอบครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชินครับ
สำหรับวัยของน้องนะครับน้องทำได้เยี่ยมครับขอให้น้องโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
จากลายไทย
นี่จะเป็นทาทายังคนต่อ